สวัสดีครับ มาผมมาพอกับเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราจะเลื่อนครับ มือนี้มี รถเกี่ยวนะครับ DC 70นะครับ ตัวพัดเนาะมา ใหม่นะครับ ไม่พ่อแม่พี่น้องได้ ดูกันนะครับผู้ใดที่สนใจ ถือว่า สภาพรถก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เกียร์ ก็พอได้นะครับเกียร์ดีอยู่นะครับเครื่องก็ ดังนิ่มดีนะครับดังนิ่มดี เป็นกำลังมาเบิ่งนะครับ เอาไปใส่งาน ครับแท็กดีทั้งสองเส้นนะครับแท็ก สภาพดีแห้งนะครับแท็กก็ได้ นะครับเครื่องดังนิ่มดี นะครับเป็นรถ ล่องกระสอบนะครับเป็นรถล่องกระสอบ สภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เกียร์ต่างๆนะครับทั้ง สภาพก็ถือว่าอยู่ประมาณ 80% นะครับ 80% เบิ่งแท็ก สองเส้นนี่ก็ถือว่า แจ่มนะครับ เป็นรถปี58นะครับปี58เป็นรถที่ว่า10 ปีนะครับ10 ปี ตอนนี้เพิ่นกำลังเช็คเครื่องนะครับ เครื่องบ่มีปัญหานะครับเครื่องบ่ทันได้เคยเฮ็ด นะครับ เป็นไงสร้างว่า คือบ่ไปเตาบ่
คืออยู่ สภาพดี
<laughs> นะครับสภาพก็ถือว่า 80% นะครับ
ยางใหม่
ยางใหม่ทั้งสองเส้น ก็เพิ่งเข้ามาคันแรกของปีนะครับ เข้ามาคันแรกของปี รถคันนี้ก็อยู่ทาง บุญทลิกนะครับอยู่ทางบุญทลิก นะครับผู้ใดสนใจก็ ยังสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้ทางหน้าเพิ่นเมืองก่อน นะครับเพิ่นสิว่าราคาเท่าใด พอขายได้ก็จะขายให้เพิ่นไปนะครับ แต่ว่าถ้า เพิ่นเมืองแล้ว บ่ถึงบ่จังใดก็ค่อย โทรมาสอบถามกันนะครับ เป็นรถ มือแรกนะครับมือแรก เป็นรถมือแรก เพิ่นก็มาทางจากทาง อุบลนะครับ ว่าจะซื้อไปใส่ เมืองเอานะครับเซลล์อาร์ตกับมีหน้าที่ ขายตามสภาพนะครับ วันนึงหารมัน น่าจะ ว่างมันบ่ว่างนะ เดี๋ยวมึงไอ้36ให้เรานำแน่ เอาหมอแบตไปใส่ อ่ะตอนนี้สร้างคนกับมา ซอยเมืองไห้นะครับ ซอยเมืองไห้ ผู้ใดที่สนใจนะครับก็จังโทรมาสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ ราคาเพิ่นทั้งเจ้านายเพิ่นบ่ได้ตั้งไว้นะครับ ก็เลย บ่ทันหูราคานะครับเพื่ออาจกับมารีวิวให้พี่น้องในเมืองก่อนผู้ใดที่ สนใจนะครับโทรมาสอบถามเดี๋ยวจะบอก ให้นะครับว่าราคาเท่าใดนะครับจังเตรียมเงินมาซื้อ <laughs> นะครับผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ไปเกี่ยวหน้าปังเนาะ นะครับ สภาพถือว่า 80% นะครับเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ อ่ะสำหรับ คลิปนี้นะครับ คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าเครื่องไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
เปิดแล้วเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
บอกมองมันนะ